เกี่ยวกับ ขนส่งในท่าเรือค่ะ ตอนนี้พูดกับน้องค่ะไม่ใช่ของเราคนเดียว
บอกได้ไหมถ้าเรามีส่วนหุ้นก็บอกไปเลยค่ะเพราะยังไงถ้ามีคนใช้ก็เจ๊หัวเราก็มีกำไรด้วยไง
ไม่เป็นไร
นะคะ
ขอขอบคุณมากไม่รู้จะพูดอะไรตื้นตันไปหมด
<laughs> ค่ะก็เสียงปรบมือให้กับเจ๊หัวเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ เจ๊ถ้ามีโอกาสเจ๊สมาชิกใหม่เรานะคะ
ครับก็สมาชิกที่อยู่บนเวทีก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับท่านคุณสิทธิชัยทองจันทรานะครับประธานชมรมเทียนชัยพัฒนานะครับขึ้นกล่าวต้อนรับกับสมาชิกใหม่ครับ
อ๋อ ค่ะขึ้น ค่ะ
ครับก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ท่านสมาชิก ทุกท่านให้เกียรติมาเป็นสมาชิกให้กับชมรมเทียนชัยพัฒนาของเรานะฮะก็ ก็ถือโอกาสนี้นะฮะก็เรายินดีต้อนรับแล้วก็จะให้ความ อบอุ่นนะฮะให้ความเป็นกันเองยังไงมีอะไรให้ทางชมรมช่วยเหลือก็ยินดีทุกอย่างนะฮะก็ขอกล่าวต้อนรับท่านสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะฮะขอเสียงปรบมือสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากนะคะที่เป็นสมาชิกใหม่ของเราค่ะแต่เดี๋ยวเราจะหาวิธีต้อนรับน้องใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
เป็นประธานมูลนิธิ Human Health Center เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็คนชราด้วยนะคะแต่ว่ามูลนิธิของเราแปลกอย่างหนึ่งคือโอ๊ตเนี่ยจะเอากำไรของการทำธุรกิจเนี่ยมาทำโดยที่เราไม่ได้รับบริจาคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นมูลนิธิเล็กๆแต่ส่วนตัวก็พี่แก้วก็มาร่วมมาร่วมด้วยเฉพาะแบบคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะแล้วก็จะมีอย่างก็คือทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะทำที่ดินจัดสรร ขายค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะเราเป็น
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีของเพื่อนสมาชิก แล้วก็คณะกรรมการของเราที่ได้มีการต้อนรับกับเพื่อนสมาชิกใหม่ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมของชมรมเทียนชัยพัฒนาในค่ำคืนนี้นะครับ อันหนึ่งว่าเออ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราจะ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเราก็จะมีกิจกรรมที่จะต้องไปจัดเลี้ยงที่สังสรรค์ต่างจังหวัด ซึ่งปีนี้เราจัดที่จังหวัดชัยนาทนะครับพร้อมทั้งมีการ จัดคณะไปถวายเทียนพรรษา ทั้งหมดสามวัดนะ ก็ อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า วันที่เก้า เอ่อซึ่งเป็นวันเสาร์เนี่ยเวลาที่เราจะเคลื่อนล้อที่เดินทางถวายเทียนพรรษาทั้งหมดสามวัดในปีนี้นี่ฮะ หกนาฬิกาเราจะพร้อมกัน พระบรมธาตุในวัดแรกนะครับ
สวยจริงวันนี้
คาดว่าถึงที่วัดประมาณสิบนาฬิกา
เอาขอความหน่อยนะครับ ร้องเพลงนะเออแล้วไม่ได้ขึ้นเวทีหลายทีแล้ว
นะครับ เราก็จะมีการถวายเทียนวัดแรกจากนั้นแล้วเราก็จะนำคณะของชมรมเราเนี่ยไปร่วมรับประทานอาหารนะ
เสียงดี ไม่เอา
ที่จังหวัดชัยนาทเป็นมื้อค่ำกลางวันนะครับผม
ไม่เอาสวยเหรอเออไม่เอาน้อย
แล้วหลังจากรับประทานอาหารก็จะย้อนกลับไปที่
ไม่เอาน้อย
วัดหลวงที่สามแล้วแล้วเราก็จะเดินทางถวายเทียนเสร็จภารกิจเรียบร้อยเข้าสู่โรงแรมที่พักสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ท
อ่าเฮียเสรีขอภาพหน่อย ขอบคุณครับ
จากนั้นค่ำคืนเนี่ยวัดชัยนาทซึ่งเดือนกรกฎาคมเราจะไม่มีการจัดในโรงแรมมนเทียน
ยกมือได้ อาจารย์ได้ว่าสวย
คนขี้เหร่ไม่ยอมสัมภาษณ์เลยนะ
นะครับก็จะแจ้งให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านรับทราบ
อะไรนะ
คนขี้เหร่ไม่ยอมสัมภาษณ์เลย
ล่วงหน้าไว้ก่อน นะครับ
อะไรนะเหรอ
นะสัมภาษณ์แต่คนสวย
ก็ จากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมตามที่ท่านรองเลขาได้บอกไปแล้วว่าจะมีกิจกรรมความประจำทุกปีนะครับผมที่จะรับรองนะครับจากนี้ไปแล้วเราก็จะสรุปแล้วว่ายอดจำนวนสุทธิก็ติดต่อคุณกุ้งก็จะมีรับประทานอาหารเช้าพร้อมทั้ง
เอาทางนี้บ้าง เอ้ เอาพี่หวันขอภาพหน่อย
กิจกรรมสบายๆช่วงเที่ยงก็จะมีรับประทานอาหารที่โรงแรม
อ้าวสวัสดีครับ ไม่ได้
ทานเสร็จเรียนเชิญทุกท่านนะค้รับช่วยให้ไปร่วมกิจกรรมงานกัน
เอ
มากๆนะครับ
good good good
ครับผมขอบคุณมากครับอาหารเช้านะครับก็จะเป็นอาหารกล่องนะครับผม
โอ้โห หายไปเลยอะ
นะครับ
เอออ่า
อ่าแล้วก็แต่ละไปทานอาหารอาหารเช้าของโรงแรมแล้วก็จะมีอาหารที่ของเพื่ออะไรกลับบ้านก็ขอเรียนเชิญนะครับก็คงคงมีประมาณเท่านี้เงินที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่าน
ไม่มีคนคุยด้วยเหรอ
ได้ร่วมสนับสนุนทำบุญมายอดเงินณปัจจุบันนี้ได้แล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเงินเหล่านี้เนี่ยถวายทั้งหมดสามวัดส่วนที่เหลือของปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราจะหารสามออกมาวัดละส่วนวัดละส่วนนะครับทุกบาททุกสตางค์เงินที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนี่จะเข้าสู่วัดทั้งหมดเลยนะครับไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ค่ะยังไงท่านใดที่มีความประสงค์จะไปนะคะเรียนเชิญค่ะ
อีกนิดนึงนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมเดินทางขับรถไปเองก็ยินดีนะครับถ้าเดินทางขับรถไปเองถ้าหากไม่สะดวกในการที่จะพักค้างก็ทำบุญเสร็จ ขับรถกลับก็ได้หรือจะไปร่วมงานต่างๆตอนค่ำคืนก็ได้บางท่านอาจจะติดภารกิจที่จะ